สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับบ้านสวนที่รัก ไดอารี่ของคนรักสวนค่ะ วันนี้บ้านสวนจะพาไปปลูกผักค่ะ คัดเลือกไว้เป็นผักคะน้านะคะ ผักคะน้านี้ทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยค่ะ แต่เมนูเด็ดๆที่บ้านสวนจะทำที่บ้านก็คือ ผัดผักคะน้าน้ำมันหอย ทำง่ายค่ะ และเราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดเลย สามารถเด็ดได้จากหลังสวนเรา แล้วก็ผัดใส่น้ำมันหอย ดีกระเทียมผัดน้ำมันหอย อร่อยมากเลยค่ะ ยิ่งเด็ดจากสวนนะคะ ใหม่ๆ สดๆ กรอบหวานค่ะ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะคะ ไปกันค่ะ ขึ้นใหม่นะคะ ยังสวยเลยค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่แก่แล้ว ใบร่วง อยู่ในกระถางนี้นะคะ ต้นมันเริ่มเลยค่ะ แต่เราเสียดายเราจะเก็บมันไว้ค่ะ แต่การที่เราจะเก็บมันไว้นะคะ เราก็ต้องดูแลมันนิดนึงนะคะ เด็ดยอดแต่งกิ่งให้มันหน่อย มันจะได้เป็นสาวอยู่เสมอนะคะ ถ้ามันมีดอกแล้วเนี่ยมันก็จะเตรียม